ตำน้ำพริกปลาดุก ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่หัวหอม โขลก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 ตำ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 ลงไปให้ละเอียด ตามด้วยเนื้อปลา เนื้อปลาดุก โอเค ตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่ ผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลานิดนึง ตำ ใส่น้ำต้ม เป็นอันเสร็จ ตักใส่ถ้วย โอเค